ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคุณมีเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถบินวนอยู่บนฟ้าได้เป็นสัปดาห์ หรือเป็นเดือนๆ โดยไม่ต้องลงจอดเลย มันจะสามารถบินลาดตระเวนรอคำสั่งอยู่เหนือขั้วโลกเหนือ และพร้อมจะพุ่งไปทิ้งระเบิดใส่โซเวียตได้ทันทีทุกเมื่อที่ต้องการ ปัญหาเดียวคือ ไม่มีถังน้ำมันไหนบนโลกที่ใหญ่พอจะทำแบบนั้นได้ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะใช้พลังงานที่ไม่มีวันหมด อย่างพลังงานนิวเคลียร์ ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กองทัพสหรัฐจึงผุดโปรเจกต์สุดบ้าคลั่งขึ้น นั่นคือการสร้างเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ และผลลัพธ์ของการทดลองที่อันตรายที่สุดครั้งนี้ คือเครื่องบินที่มีสัญลักษณ์เตือนรังสีขนาดใหญ่แปะอยู่ที่หาง Convair เอ็น บี สามสิบหก เอช เครื่องบินที่แบกความตายลอยไปบนฟ้า การจะเอาเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ไปใส่ในเรือดำน้ำน่ะทำได้ครับ เพราะน้ำทะเลช่วยกันรังสีและระบายความร้อนได้ดี แต่การเอามันไปใส่ในเครื่องบินที่ทำจากอลูมิเนียมบางๆ มันคือฝันร้ายของวิศวกร อเมริกาได้นำเครื่องบินทิ้งระเบิด บี สามสิบหก ยักษ์ใหญ่ สิบ เครื่องยนต์ที่เคยเล่าไปมาดัดแปลง พวกเขาจับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาด หนึ่ง เมกะวัตต์ ยัดเข้าไปในช่องเก็บระเบิด แต่ปัญหาที่ตามมาติดๆคือรังสี ถ้ารังสีรั่วออกมา นักบินจะถูกย่างสดด้วยกัมมันตภาพรังสีจนตายภายในไม่กี่นาที พวกเขาจึงต้องรื้อห้องนักบินเดิมทิ้งทั้งหมด แล้วสร้างแคปซูลนิรภัยขึ้นมาใหม่ แคปซูลนี้ทำจากตะกั่วหนาทึบและยางชนิดพิเศษ น้ำหนักรวมกันถึง สิบเอ็ด ตัน กระจกห้องนักบินที่ปกติหนาแค่ไม่กี่มิลลิเมตร ถูกเปลี่ยนเป็นกระจกตะกั่วที่หนาถึง สิบ นิ้ว หนาเกือบหนึ่งไม้บรรทัด กระจกนี้หนามากจนแสงที่ผ่านเข้ามากลายเป็นสีเหลืองหม่นๆ ทำให้ทัศนวิสัยของนักบินแย่มาก นักบินต้องถูกขังอยู่ในแคปซูลหนักอึ้งนี้ตลอดการเดินทาง เหมือนนั่งอยู่ในโลงศพตะกั่ว แต่รู้ไหมครับว่าเรื่องที่ตลกร้ายที่สุดของโปรเจกต์นี้คืออะไร เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์บนเครื่องบิน เอ็น บี สามสิบหก เอช ลำนี้ไม่ได้เชื่อมต่อกับเครื่องยนต์เลยแม้แต่นิดเดียว ใช่ครับ เครื่องบินยังคงใช้น้ำมันเชื้อเพลิงปกติในการบิน อ้าว แล้วจะแบกเตาปฏิกรณ์ขึ้นไปทำไม คำตอบคือ พวกเขาแค่ต้องการทดสอบว่าระบบตะกั่ว สิบเอ็ด ตันนี้จะกันรังสีให้นักบินรอดตายได้จริงไหม เวลาที่เตาปฏิกรณ์ทำงานอยู่กลางอากาศ ก่อนที่จะสร้างเครื่องบินรุ่นต่อไปที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ขับเคลื่อนจริงๆ ระหว่างการบินทดสอบทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ครั้ง เตาปฏิกรณ์ในท้องเครื่องบินถูกเปิดให้ทำงานจริง และปล่อยรังสีมหาศาลออกมาในตัวเครื่อง แต่โชคดีที่แคปซูลตะกั่วทำงานได้ผล นักบินทุกคนปลอดภัย ถึงนักบินจะปลอดภัย แต่คนที่อยู่ข้างล่างไม่ปลอดภัยครับ รัฐบาลและประชาชนเริ่มตระหนักถึงความจริงอันน่าสยดสยองว่า แล้วถ้าเครื่องบินลำนี้ตกหล่นมาล่ะ ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุตกใส่เมือง หรือแม้แต่ในป่า เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์จะแตกกระจาย แล้วกลายเป็น Dirty Bomb หรือระเบิดกัมมันตภาพรังสีที่ปนเปื้อนพื้นที่กว้างขวาง ทำให้พื้นดินตรงนั้นอยู่อาศัยไม่ได้ไปอีกหลายร้อยปี เหมือนเชอร์โนบิลขนาดย่อม ด้วยความกลัวนี้ทุกครั้งที่ เอ็น บี สามสิบหก เอช ขึ้นบิน มันจึงไม่เคยได้บินลำเดียว มันจะมีเครื่องบินคุ้มกันบินประกบตลอดเวลา และที่สำคัญคือมีเครื่องบินลำเลียง ซี เก้าสิบเจ็ด บินตามมาติดๆ ข้างในนั้นเต็มไปด้วยนาวิกโยธินติดอาวุธครบมือ และทีมผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีในชุด Hazmat ที่พร้อมจะกระโดดร่มลงไปทันทีที่เครื่องบินตก เพื่อปิดล้อมพื้นที่ไม่ให้ใครเข้าใกล้ และกู้ภัยเตาปฏิกรณ์ นี่คือภารกิจที่ตึงเครียดที่สุดของกองทัพอากาศ สุดท้าย โครงการเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ก็ต้องปิดฉากลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด แต่ไม่ใช่เพราะพวกเขาทำไม่ได้นะครับ แต่เพราะเทคโนโลยีอื่นมันก้าวข้ามไปแล้ว การมาถึงของขีปนาวุธข้ามทวีป หรือ ไอ ซี บี เอ็ม ทำให้กองทัพสามารถยิงหัวรบนิวเคลียร์ข้ามโลกไปถล่มโซเวียตได้ภายใน สามสิบ นาที โดยไม่ต้องใช้นักบินสักคน และไม่ต้องเสี่ยงเอาเตาปฏิกรณ์ไปลอยอยู่บนฟ้าให้ชาวบ้านผวา โครงการนี้จึงถูกยุบ เครื่องบิน เอ็น บี สามสิบหก เอช ถูกแยกชิ้นส่วน ส่วนเตาปฏิกรณ์กัมมันตภาพรังสีสูงนั้น ถูกนำไปฝังลึกในหลุมคอนกรีตกลางทะเลทราย เพื่อให้มันสงบนิ่งตลอดกาล คอนแวร์ เอ็น บี สามสิบหก เอช เป็นอนุสาวรีย์แห่งความทะเยอทะยานยุคสงครามเย็น ยุคที่มนุษย์เชื่อว่าพลังงานปรมาณูสามารถทำได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ผลิตไฟฟ้าจนถึงขับเคลื่อนเครื่องบิน แม้มันจะฟังดูบ้าบิ่นและอันตรายแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์ที่ท้าทายขอบเขตความปลอดภัยแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์คลิปนี้ คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่า ถ้าตอนนี้มีสายการบินพลังงานนิวเคลียร์ที่บินได้รอบโลกโดยไม่พักเลย คุณจะกล้าซื้อตั๋วขึ้นไปนั่งไหม สำหรับวันนี้รู้ไว้ไม่งง ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ